ข่าวด่วนครับทุกคนได้ชมกันไปแล้วใช่ไหมครับสำหรับบรรยากาศการเดินพรมแดงของบอสโจ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ล่าสุดครับทุกคนพิธีกรเนี่ยก็ได้ถามน้องนะครับในความรู้สึกเป็นยังไงบ้างที่ได้เข้าชิง 2 รางวัลด้วยกันครับ ซึ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็ตอบว่ารู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนที่นะครับให้การตอบรับกับน้องดีมากมายขนาดนี้ครับ เรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่ว่าใครจะสัมภาษณ์น้องเนาะน้องก็ไม่ลืมนะครับในการที่จะขอบคุณ FC ขอบคุณแฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ต่างๆครับคำนี้คือจะติดปากน้องมากๆครับทุกคนเนาะวันนี้อุ๋งอิ๋งมาในชุดสีน้ำเงินที่แบบทรงพลังแล้วก็น่ารักมากๆสำหรับวันนี้นะครับสำหรับการเดินพรมแดงเนาะและตอนนี้สดๆนะครับทางคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยเขาก็ได้มีการถ่ายทอดสดอยู่นะครับ วันนี้ก็ได้รับเสียงกรี๊ดไม่เบาเลยนะสำหรับอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจเนี่ยครับทุกคนก็ถือได้ว่า เป็นการเดินพรมแดงเนาะ ที่เรียกได้ว่าจะ finale ด้วยซ้ำแบบออกมาท้ายๆครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าเขาให้ความสำคัญมากๆ เพราะว่านะครับฐานแฟนคลับฐาน FC เนี่ยของศิลปินท่านไหนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเขาก็จะให้ออกท้ายๆนะครับ นั่นก็คือบอสโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองเดินควงคู่กันมาน่ารักมากๆ และตอนนี้ครับทุกคนบอสโจก็ได้ไม่ให้มีการสัมภาษณ์นะครับว่ารู้สึกดีใจที่ทุกวันนี้นะครับทุกคนหลายกระทรวงเลยเนี่ยให้ความสำคัญกับหมอลำนะครับ เพื่อที่จะได้เผยแพร่วัฒนธรรมเนี่ยให้ชาวโลกได้รู้นี่นะครับทุกคนว่าหมอลำเป็นยังไงเนาะบอสโจตอบคำถามนักข่าวได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ ส่วนในส่วนของ วันนี้เราเห็น blocking ในการที่เดินพรมแดงเนาะอาจจะเห็นได้ว่าอาจจะสั้นไปนิดนึงครับทุกคนกว่าทุกปีหรือเปล่านะครับ เนื่องด้วยอุ้มอิ่มข่าวกระแสมองว่าเนื่องด้วยมันไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแต่ก่อนสมัยเมื่อก่อนครับทุกคนที่โหพรมแดงยาวมากแล้วคือให้แฟนคลับเนี่ยอยู่เป็นช่องเป็นช่องเป็นล็อก แล้วก็รอจับมือแต่อุ้มข่าวกระแสมองว่าปีนี้ค่อนข้างที่จะจัดเล็กกว่าทุกปีอยู่นะสำหรับคมชัดลึกหรือว่า อันนี้แค่เป็นเพียงแค่ของ ลูกทุ่งหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะลูกเป็นคมชัดลึกอวอร์ดลูกทุ่งหรือเปล่าก็เลยแบบงาน scope ประมาณนี้ แต่นะครับถ้าเป็นแบบศิลปินดาราเนาะอันนั้นก็คือแบบจะแบบเดินพรมแดงยาวกันเลยทีเดียวแต่ถามว่าปีนี้จัดใหญ่ไหมจัดใหญ่มากนะครับสำหรับคมชัดลึกนะครับเนาะแล้วก็วันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสง่างามมากๆ ลูกสาวของเราโฟกัสไปที่น้อง ซึ่งนะครับตอบนักข่าวได้ดี แล้วก็เป็นคนที่มีสติตลอดเวลาเนาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะก็ถือได้ว่าน้องเนี่ยน่ารักแล้วก็ ได้มีการขอบคุณแฟนคลับ FC เนี่ยโอ้โหคำนี้คือติดปากน้องเลยนะครับไม่แปลกใจเลยที่แฟนคลับ FC เนาะรอเชียร์และเชื่อว่าตอนนี้ FC แฟนคลับเนี่ยก็กำลังดูไลฟ์สดกันอยู่อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับก็อัปเดตเรื่อยๆแล้วกันเนาะสถานการณ์ว่าตอนนี้น้องไปถึงไหนแล้วเดินพรมแดงหรือยังนะครับเรียกได้ว่าวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นที่สนใจของกองทัพสื่อมากๆเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นไปบนฮอเลย ศิลปินคนอื่นเนี่ยได้ต่อคิวแล้วนะครับก็ถือได้ว่าแฟนคลับ FC ก็รอถ่ายรูปด้านหน้าแล้วก็ ผู้สื่อข่าวนะครับก็ได้ขอถ่ายรูปน้องเนาะก็ถือได้ว่าโอ้โหปีนี้ ถือว่าเป็นปีทองของน้องจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและมีชื่อเข้าชิง2รางวัลนะครับวันนี้ก็ขอให้น้องคว้ามาทั้ง2รางวัลเลยเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนแล้วก็ดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมนะครับไม่ว่ารางวัลไหนก็ถือว่าเป็นรางวัลทรงคุณค่าเนาะแล้วก็เรียกได้ว่างานนี้เป็นงานใหญ่ระดับประเทศเลยก็ว่าได้นะครับก็ถือได้ว่า วันนี้นะครับก็ขอให้น้องโชคดีทั้ง2รางวัลด้วยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันต่อในคมชัดลึกครับว่าวันนี้ตอนที่เขาถ่ายทอดสดเนี่ย คิดว่า FC แฟนคลับก็น่าจะได้เข้าไปอยู่นะอาจจะขึ้นไปบนฮอด้านหลังหรือเปล่านะครับในการส่งเสียงกรี๊ดอะไรต่างๆวันนี้เนาะก็ฝากเหล่าบรรดาบ้านฮักกรี๊ดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเยอะๆหน่อยนะคะวันนี้เนาะอยากเห็นคือ น้องเนี่ยวันนี้สวยมากจริงๆแล้วก็น้องเดินได้ดีมากๆนะครับเดินได้สง่างามมากๆเนาะตอนที่ควงคู่มาตรง backdrop กับพ่อโจนะครับแล้วก็สายตาน้องเนี่ยเรารู้เลยว่าน้องแบบ มุ่งมั่นแล้วก็ มีความเขาเรียกว่าอะไรมีความเป็น star มีความเป็นดาวสูงมากสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสำหรับวันนี้นะครับแววตาอะไรต่างๆเนี่ยดูมีความสุขมากๆนะครับเวลาที่น้องได้ไปรับรางวัลอะไรแบบนี้นะครับเรารู้สึกว่าน้องเนี่ยได้ทำเพื่อ FC ทำเพื่อแฟนคลับนะครับจริงๆเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยนะครับทุกคนเนาะถ้าน้องได้คว้ามา2รางวัลก็คิดว่าโอ้โหเหล่าบ้านฮักบ้านโฮมฮักต่างๆคือแตกแน่นอนนะครับนะวันนี้แฟนคลับพี่นกนุกธนดลเนี่ยก็ได้มีการส่งเสียงกรี๊ดให้น้องด้วยนะครับวันนี้น่ารักมากๆแฟนคลับคุณนุกธนดลเนาะเพราะว่าซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีข่าวออกมาว่าอาจจะได้ร่วมโปรเจกต์กันนั่นเองครับทุกคนเหล่าบรรดาแฟนคลับคุณนุกธนดลเนี่ยก็เข้ามาชื่นชมกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวชื่นชมน้องด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ร่วมงานกันด้วยนั่นเองครับทุกคนวันนี้ อุ๋งอิ๋งถือว่า fever มากแล้วก็ได้เราเห็นเราลุ้นอยู่ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะได้เดินแบบในช่วงไหนนะครับซึ่งเขาจัดมาให้เดินในช่วงสุดท้ายเนี่ยก็ถือว่าน้องปังนะครับทุกคนถือว่าปังแล้วก็เขาจะให้คนที่มีฐาน FC แฟนคลับเยอะเนาะได้เดินช่วงสุดท้ายท้ายสุดนั่นเองครับทุกคนวันนี้ก็ดีใจกับน้องที่น้องได้เข้าชิงนะครับ สำหรับวันนี้เนาะไม่ว่าจะผลจะออกมาเป็นยังไง ไม่ว่าน้องจะได้กี่รางวัลหรือว่าไม่ได้เลย เราก็รอส่งปักหลักรอส่งกำลังใจให้น้องนะครับ ในกลุ่มบ้านฮักในกลุ่มบ้านโฮมฮักกันนะครับ ทุกคนเนาะก็ถือได้ว่า ก็เต็มที่เต็มความสามารถของ FC แฟนคลับแล้วเรียกได้ว่าเราทุ่มกันสุดฤทธิ์แล้วก็ กระจายข่าวกันสุดฤทธิ์นะครับสำหรับรางวัลนี้ก็ถือได้ว่าทุกคนเนาะถ้าน้องได้ทั้ง2รางวัลเนี่ยก็ถือว่ายกความดีความชอบให้ FC แฟนคลับเลย เพราะว่าเป็นรางวัลที่เกิดจากผลโหวตจาก FC แฟนคลับนะครับหรือน้องได้1รางวัลก็ถือได้ว่า เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีนะครับไม่ว่าจะได้กี่รางวัลก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดี แล้วก็ดีใจกับแฟนคลับ FC น้องมากจริงๆนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ถือได้ว่า น่ารักแล้วก็ แฟนคลับเนี่ยอุ้มเห็นมีการโพสต์ นะในบ้านฮักนะครับว่าจะไปปักหลักรอน้องให้กำลังใจน้องเดี๋ยวเรามารอกันดูกันอีกทีหลังจากรับรางวัลเสร็จว่าแฟนคลับ FC เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ได้ไปจะเข้าไปหาน้องไหมตอนนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ดูในกลุ่มบ้านฮักอยู่ตอนนี้ก็ได้มีการอัปเดตคลิปวิดีโอน้องนะครับก็คือถ่ายต๊อกต๊อกนะครับแล้วก็ลงไปนะครับทุกคนก็น่ารักสวยงามสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันนี้นะครับคิดว่าวันนี้เป็นพี่แองจี้แต่งหน้าให้นะครับก็แต่งหน้าออกมาได้สวยงามสดใสนะครับวันนี้เนาะทรงผมอะไรเลยคือแบบทรงพลังมากๆสำหรับวันนี้แล้วก็ชุดน้องถือว่าโดดเด่นมากๆนะครับเราจะเห็นว่าคนอื่นเนี่ยอาจจะใส่เป็นชุดสีน้ำเงินจ๋าจ้าไปหน่อยแต่อุ๋งอิ๋งจะใส่แบบเข้มๆขรึมๆก็ถือได้ว่าสวยสง่านางพญานะวันนี้ต้องยกให้น้องจริงๆนะครับแล้วก็ อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ขอส่งกำลังใจเนาะไปให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยก็แล้วกันนะครับขอให้น้องคว้ามาทุกๆรางวัลเลยก็ว่าได้นะครับวันนี้ถือว่าน้องเนี่ยมีชื่อเข้าชิง2รางวัลคือต้องยกนิ้วโป้งให้แล้วสุดยอดมากๆที่สุดของที่สุดแล้วกระแสแรงฐาน FC เยอะนะครับแล้วก็เป็นดาวรุ่งตัวจริงแล้วก็ถือได้ว่าเป็น หมอลำขวัญใจมหาชนอยู่แล้วเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับนะวันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามกันในคมชัดลึกต่อว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับนะก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับวันนี้เนาะน้องก็น่าจะได้แสดงต่ออยู่ที่กรุงเทพพรุ่งนี้อาจจะปักหลักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเลยหรือเปล่านี้ไม่แน่ใจก็ขอให้น้องเดินทางปลอดภัยขอให้เฮงๆปังๆในทุกๆงานด้วยก็แล้วกันนะครับ